สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช.ตรวจพบ Username Password หลุดนับล้านบัญชี เหตุจากใช้ Software เถื่อน คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะพี่เดียวธีรเดชเขาลงพื้นที่ไปนี่ไปพูดคุยกับท่านอมรค่ะที่อาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติค่ะ โดยมีพลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการสกมช.เปิดเผยว่าข้อมูลที่รั่วไหลในครั้งนี้ประกอบไปด้วย Username Password เลขบัตรประชาชนบางส่วนค่ะสาเหตุหลักมาจากการใช้ Software เถื่อนที่ถูกฝังมัลแวร์ศูนย์ประสานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์ประเทศไทยหรือว่า เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีการโจมตีผ่านทาง Software ที่ถูกดัดแปลงให้มีช่องโหว่ที่แฮกเกอร์ซ่อนเอาไว้ค่ะ
พลอากาศตรีอมรชมเชยบอกด้วยนะคะว่าการโจมตีในหลายปีที่ผ่านมามักจะมีการนำบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่านหรือที่เราเรียกว่า Username และ Password ค่ะไปใช้ในการเข้าถึงระบบภายในองค์กรไม่ว่าจะเป็น วี พี เอ็น Remote Desktop หรือว่า Cloud System นะคะเมื่อแฮกเกอร์เข้าไปถึงแล้วก็จะสามารถขโมยข้อมูลหรือว่าเรียกค่าไถ่ได้ด้วยนะผ่านทาง Ransomware ค่ะในรูปแบบของการโจมตีมีหลายประเภทมากทั้งการ Phishing แล้วก็การหลอกลวงทางอีเมล Ransomware หรือว่าไวรัสเรียกค่าไถ่นี่แหละค่ะรวมทั้งการติดตั้ง Spyware เพื่อขโมยข้อมูลการเงินผลกระทบที่ตามมาค่ะรุนแรงถึงขั้นเป็นการโจรกรรมทรัพย์สินจากบัญชีผู้ใช้งานหรือว่าอาจจะเข้าข่ายการละเมิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเรื่องนี้ค่ะสกมช.ได้แนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้ Software เถื่อนหรือการใช้ Software ของแท้เท่านั้นนะคะรวมทั้งการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสที่อัปเดตฉบับล่าสุดและตรวจสอบบัญชีการใช้เงินเป็นประจำด้วยค่ะเรื่องนี้ข้อมูลน่าตกใจนะคะเพราะว่าจากปีที่แล้วข้อมูลบอกว่า ข้อมูลรั่วไหลไป แปดหมื่น รายการแต่วันนี้ ห้า ล้านรายการนะคะเกิดขึ้นได้อย่างไรต้องพูดคุยกับท่านนี้ค่ะพลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.ค่ะสวัสดีค่ะท่านอมร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยรายงานไปแล้วข้อมูล
ครับ
ห้า ล้านบัญชี
ครับ
น่าตกใจมากเลยนะคะไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นมีของคุณธิดารัตน์และของดิฉันไปด้วยหรือเปล่าทำไมถึงมัน
ตรวจให้แล้วยังไม่มี
ค่ะ ทำไมถึงหลุดไปถึงขนาดนั้นคะท่านอมร
<laughs> ครับ ครับ เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาต ตีกรอบของคำว่าข้อมูลรั่วรอบนี้ว่ามันแตกต่างจากทุกครั้งยังไง
อืม ค่ะ
นะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยคำว่าข้อมูลรั่วก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องของชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่รอบนี้นี่คือมันเป็น username และ password
อืม
นะครับ แล้วก็ในช่วงของปีที่แล้วเนี่ยเราเจอประมาณ แปดหมื่น username และ password ที่รั่วนะครับ
ค่ะ
มาในรอบนี้เนี่ยประมาณ ห้า เดือนนี้เราเจอว่ามี username password รั่วเนี่ยประมาณ ห้า ล้าน แต่ว่าตรงนี้ครับมันเป็นปัญหาที่เราเป็นห่วงมาก เพราะว่าในทั่วโลกเลยเนี่ยมันเจอว่ารั่วไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้าน account
โอ้
อืม
นะครับเรื่องของ Username Password รั่วตอนนี้เป็นหนึ่งในเรื่องหลักเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีหลายระบบนะครับที่ว่าเวลาเราจะ
ค่ะ
log on ก็ป้อน Username Password แล้วเข้าได้เลย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นข้อห่วงใยที่ต้องขอบคุณทางไทย พี บี เอส นะครับแล้วก็พี่เดียวเมื่อเช้าด้วยที่เราคุยกันเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันมันเป็นเหตุที่มันอาจจะมีหลายสาเหตุแต่สาเหตุหนึ่งที่เราเป็นห่วงมากแล้วเราก็เห็นผลของมันแล้วคือ
ค่ะ
ใช้ Software เถื่อนเนี่ย
อืม
ค่ะ
ใช้ Software เถื่อนเฉยๆเนี่ยมันมันอาจจะมีปัญหาคือเราใช้ได้สักพักมันจะเตือนว่าอันนี้ไม่มี license
ค่ะ
ค่ะ
ใช้สักพักหมดอายุ
อืม
นะครับคนไทยแล้วก็หลายที่ในโลกก็เลยมองว่าเดี๋ยวฉันลงตัวที่เรียกว่า crack
อือฮึ
อืม
นะครับตัว crack มันจะยืดอายุว่าไม่หมดอายุ
ค่ะ
นะครับในใจเราก็คิดว่าลง crack แล้วเนี่ยช่วยหน่วยงานประหยัดเงิน
อืม
ในใจเราก็จะคิดว่าเราอะซื้อเครื่องมา หมื่นสองพัน
ค่ะ
ถ้าซื้อ Software ด้วยนะแพงกว่าเครื่องอีกเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ของเถื่อน
ค่ะ ค่ะ
คือมันถูกกว่าหรือ
นะครับ
อืม
บางทีฟรี
ใช่ครับหรือบางทีจะได้ยินว่าร้านรับลงห้าร้อยบาท
ค่ะ
นะครับแต่ตรงนี้ที่เราวิเคราะห์แล้วมีความน่าเชื่อถือว่ามันต้องเกี่ยวข้องกันนะครับก็เพราะว่าเวลาที่เราจะ
ค่ะ
crack หรือยืดอายุมันเนี่ยมันจะต้อง บายพาสตัวป้องกันไวรัส
อือฮึ
นะครับตัวป้องกันไวรัสต้องไม่เจอมันกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันต้องมีโฟลเดอร์ที่จะป้องกันเพื่อให้ crack มันอาศัยอยู่
ค่ะ
แล้วตัวนี้มันจะกลายเป็นรูให้แฮกเกอร์เนี่ยรับรู้ได้
อืม
เพราะส่วนหนึ่งอีตอนลง crack เสร็จนะครับมันจะบอกกับตัวเจ้าของ crack ว่าเครื่องนี้ลง crack แล้ว
อืม
เจ้าของตัว crack เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ว่าใจดีแจกฟรี
อา
นะครับแต่มันจะเป็นว่าพอเราลงแล้วลง crack แล้วเนี่ยเขาจะไปบอกนะฮะตัวตัวเขาเรียกว่าตัว ซี ทู มัน
ค่ะ
นะครับว่าขณะนี้เครื่องนี้ข้อมูลหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่อยู่ในเครื่องเราไปฝากไว้เขาด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่รู้เขาจะรู้แล้วหนักยิ่งกว่านั้นก็คือเดี๋ยวพอมันเปิดช่องไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนทำ crack เนี่ยอาจจะไม่ได้คนเดียวกันกับที่มาแฮกนะครับ
อือฮึ
อืม
เพื่อรักษาชื่อเสียงของการทำ crack
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวอาจจะไปคุยต่ออาจจะส่งต่อว่านี่ไงเครื่องเหล่านี้นะคุณแฮกมันได้
อืม
นะครับ
อ๋อ
อ่าเพราะเพราะเวลาทำ crack ปุ๊บแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีความเชื่อมโยงชัดเจนเนี่ยคนก็จะบอกว่า crack เจ้านี้อย่าไปเชื่อไม่
เสีย
อา
ดี
ชื่อ
เสียชื่อค่ะ
เสียชื่อ crack เพราะฉะนั้นมันต้องมี
แสดงว่า ท่านกำลังจะมองว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการส่งข้อมูล
ใช่ ครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าทุกอันที่มี crack เนี่ยตอนนี้คือประตูหลังบ้านเปิดแล้ว
หือ
นะครับประตูหลังบ้านเราเปิดแล้วเครื่องเราใช้เองที่บ้านก็ไม่ปลอดภัย
โอ้
ถ้าทำกับที่หน่วยงานก็คือแปลว่า firewall antivirus อะไรอย่างอื่นเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ไม่ work ละเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคอยรับแขกอยู่หลังบ้านเรา
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เราตรวจสอบเจอต่อไปก็คือ เดี๋ยวมันจะไปพ่วงกับการที่ว่าบางทีเนี่ยจะเอามัลแวร์มาลงเอา Software มาลงเครื่องเรา เดี๋ยวนี้ตัวป้องกันอาจจะเห็นชัด
อืม
อือฮึ
มันก็เลยแฝงมาในเว็บเบราว์เซอร์
อืม
อืม
เปิดหน้าเว็บปุ๊บ มันแอบมาฝังในเว็บเบราว์เซอร์เลย
อืม
อืม
นะครับ แล้วเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยครับ หน้าจอเรามันก็เห็น
ค่ะ
Username เรา log on ไปมันก็เห็น
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสมมุติว่าเครื่องนี้ครับ ประหยัดเงินโดยการลง Software เถื่อนเนี้ย
อืม
แต่ว่ามีเงินลงทุนในคริปโตเนี่ยมันขโมยเอาเงินออก
อืม
จากคริปโต wallet ด้วยความคิดว่าเดี๋ยวประหยัดหลักหมื่นเนี่ย แต่ว่าเอาเครื่องเดียวกันเนี่ยไปทำเทรดอะไรต่างๆ เป็นคริปโตก็เงินก็เข้าไปในบัญชีของโจร โดยเราไม่รู้ตัว
ไหลออกไปเลย
นะครับ username password ก็รั่วนะครับเงินบัญชี
ค่ะ
wallet คริปโตก็รั่วนะ แล้วแถมตัวเนี้ยที่เราเจอที่เป็นมันแอบแฝงมาใน Chrome browser ที่เราจะแยกไม่ออกเนี่ย มันจะขโมย password Facebook password ของตระกูลเรื่องคริปโต
อืม
นะครับ แล้วก็แถมขโมยเงินออกด้วยอีก
โอ๊ย
ค่ะ
จากการที่ว่าประหยัดเงินด้วยการลง Software เถื่อน
ค่ะเอาจริง
อืม
ๆ เรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่คิด
ถูกต้อง
ฉันลง
อืม
อืม
ฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เราซื้อเครื่องเปล่ามาอะไปเดิน ห้าร้อย อย่างที่ท่านว่าจริง ๆ
ค่ะ
และเชื่อว่าหลายคนอาจจะเลือกวิธีนี้ แต่ท่านอมรกำลังจะบอกว่าอย่าใช้ของถูกของฟรี
อืม
เพราะอาจจะนำไปสู่การแฮ็กข้อมูลได้ แต่นี้คือในส่วนของบุคคล แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นเมื่อพนักงานใช้คอมของตัวเอง
ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่
แล้วไปเชื่อมโยงกับบริษัททำให้ข้อมูลมันรั่วไหลแบบมหึมามาก
อืม
มหาศาล
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะบางทีพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชนนะครับ เวลาเป็นเครื่องที่บ้านเราเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่าเออเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ
ค่ะ
ฮาร์ดแวร์ซื้อเอง Software ซื้อเอง ตังค่า Software ลิขสิทธิ์เราก็ไม่มีเราก็ลงของเถื่อน แต่อยู่มาวันหนึ่งทำงาน work from home จากที่บ้าน
อา
อืม
เราก็เอาเครื่องเราที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยใส่ username ของหน่วยงานเข้าไป password ของหน่วยงานเข้าไป แล้วก็มอบสิ่งนี้ให้โจรที่มันจะได้แฮ็กหรือเอาไป
ให้เขาไปเลย
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวโจรก็จะแวะมาเยี่ยมบริษัทเราหน่วยงานเรา
อืม ค่ะ
นะเป็นเหตุให้เรื่องของ วี พี เอ็น ที่รีโมทเข้ามานะครับหรือว่าจะเข้าระบบสำคัญดูดข้อมูลไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นความรับผิดชอบที่วันนี้ต้องขอบคุณไทย พี บี เอส สถานีประชาชนที่เราได้สื่อสารกับทุก
ค่ะ
อืม
คนว่าอย่ามองว่าเครื่องของฉัน ฉันจะใช้ของเถื่อนก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าน้อยคนมากครับที่เวลาจะใช้ของเถื่อนแล้วแยกได้ว่าอันนี้เฉพาะเรื่องส่วนตัวจริงๆ
อืม
ทุกคนก็จะใช้หมด
ค่ะ
แล้วก็หนักยิ่งกว่านั้นคือมันไม่ใช่แค่
อืม
Account ของที่ทำงานอย่างเดียวนะครับ ในระบบที่เราเจอเนี่ยตัว Facebook Account Gmail Account
อืม
แล้วก็ระบบอื่นที่ไม่มีระบุอย่างเงี้ยมันก็จะมีโน้ตไว้ด้วยว่านี่คุณเคย log on เรื่องอะไร
อืม
อ๋อ
แล้วมันจะ Copy ตรงเนี้ยไปเปิดหน้าเว็บของมัน แล้วก็ไปเข้าระบบต่างๆ เหล่านั้นเราได้อีกนะครับ
โอ้ ค่ะ
เพราะมันมันคือ เปิดหลังบ้านให้เขาเข้ามา
เหมือน
คือมันมัน
ในการที่
อืม
มันยิ่งกว่าการควบคุมหน้าจออีก
ลงตัวนี้
ใช่
นะ แต่เขาสามารถไปเข้าของเราเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเขาเห็น password username
อืม เหมือนเรามีบ้านแล้วเปิดประตูให้เข้ามาอืม
นี่อันนี้เป็นคำพูดที่ดีมากเลยเพราะถ้าคุมหน้าจอเนี่ย มันอาจจะติดตั้งไว้ร้อยหมื่นพันเครื่องทั่วโลกมันคุมหน้าจอหมดไม่ได้หรอก
ค่ะ อืม
แต่มันเอาเป็นว่าณตอนนี้คุณสนใจดูเรื่องอะไร
อืม
เดี๋ยวมันจะส่งไปบอกเขาเดี๋ยวเขาว่างเมื่อไหร่เขาลองไปดูตาม
อืม อา
อื ม
นะทุกคนเนี่ยส่งมาให้เขาหมด username password ตอนนี้ log on ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแฮกเกอร์ก็จัดคิวว่าอันนี้เดี๋ยวลองนี้ทำได้ถึงไหน
ค่ะ
อืม
อันนี้ขโมยได้ถึงไหนอันนี้ทดลองไปแล้วเข้าอะไรที่มันน่าสนใจได้นะครับเพราะมันจะไปฝากไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของมันแล้วตัวนี้ครับไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่มันฝาก
ค่ะ อืม
username password เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือส่วนที่เราบอกว่าเราไปเจอว่า account เฉพาะ .th ของเราเนี่ยประมาณห้าล้าน
อืม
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 นะครับแล้วก็ยังเติบโตอยู่
ค่ะ
ยังอัปเดตทุกทุกวันว่ามีรั่วอีกเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมาช่วยกันพูดคุยครับว่าทำยังไงจะมาอุดตรงนี้ได้นะครับส่วนสำคัญที่ที่อยากฝากนอกเหนือจากว่าต้นเหตุนะครับ
อืม ค่ะ อืม
นะที่อยากบอกว่าจะอยากใช้ Software เถื่อนเลยเนี่ย ปัญหาตอนนี้คือหลายคนใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันว่าแล้วรู้ได้ไงว่าตอนนี้คุณโดนเป็นเหยื่อแล้ว
ค่ะ อืม
เออ
นะครับตัวนี้นะครับก็คืออาอาจจะต้องจดไว้ก่อนคือลองดูในส่วนของตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
Chrome
อืม
นะครับแล้วมันจะมีตัวหนึ่งชื่อ extension หรือส่วนเสริม
ค่ะ
นะครับส่วนเสริมเนี่ยครับมันจะเป็นจุดที่แฮกเกอร์แอบซ่อนของเอาไว้
อืม
นะครับใน developer mode นะครับ
ค่ะ
Chrome browser นะครับแล้วก็ developer mode
งั้นตอนนี้ถ้าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทำตามได้เลยไหมคะ?
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องใช้งานทั้งวันนะครับมันจะไม่เปิด
ค่ะ
developer mode
อืม
นะครับ
อ๋อ ต้องเห็นคำนี้ก่อน
ค่ะ
ครับ
สมมุติถ้ามันเปิดอยู่ ปิดได้ไหมคะ?
ปิดปุ๊บยิ่งดีปิดปุ๊บนะฮะมันจะเด้งมาเลยว่าเนี่ยแหละคือตัวเสริมที่คุณไม่ได้อนุญาต
อืม อ๋อ
อ๋อ
เราก็ปิดไป
ครับปิดปุ๊บ
แล้วปลอดภัยเลยไหมคะ หรือว่าต้องรอ?
ต้องไม่ปลอดภัยครับ
อ้อ
ต้องไม่ปลอดภัยเลยแต่เนี่ยครับแสดงว่าเราเราติดโรคแล้ว
ค่ะ อา
ค่ะๆ
แล้วในช่วงที่เราติดโรคนะครับ username password เราส่งให้ใครต่างๆแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จบลงแค่ว่าเคลียร์เครื่องแล้วปลอดภัย
ค่ะ
มันจบลงว่าฉันมีอาการโรคที่ข้อมูลฉันรั่วเพราะฉะนั้น
อืม
Account ต่างๆต้องเปลี่ยน username password นะครับ
อืมแล้วก็
ต้องเปลี่ยนใหม่
นะ
ห้ามใช้คอมของตัวเองที่ติดโรคแล้วไป
ทั้งหมด
จนกว่าจะรักษา
เข้า ไปเข้า
ค่ะ
ตรงนี้
เว็บขององค์กร ไปเข้า user ขององค์กรห้าม
อืมค่ะ
ใช่
เด็ดขาด
ใช่เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยดูก่อนเลยว่า
ค่ะ
Developer Mode ของ Chrome มีไหมนะครับ
อา
ปิด Developer Mode แล้วมันก็จะขึ้นเลยครับว่า
ค่ะ
extension นี้คือมันแอบเข้ามาโดยไม่รับอนุญาตเพราะไม่ได้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วพอเห็นอย่างนี้แล้วเอา extension หมดแล้วเนี่ยต้องเข้าใจเลยว่าไม่ใช่ว่าอาการโรคหายนะครับคุณต้องบำบัดด้วยตัวเองคือ
อืม
username password ทั้งหลายเนี่ย คุณต้องเปลี่ยน password
อืม
แล้วถ้าคุณเอาไป ใช้เรื่องงาน คุณต้องแจ้งที่ทำงาน
อืมเปลี่ยน
อืม
Username Password ใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยน password <laughs> แต่บางทีเราชอบพูดเป็น
ต้องเปลี่ยน อ่า เปลี่ยน password ใหม่
เป็นคำสร้อยเปลี่ยน password
ต้องตั้งแบบไหนถึงจะปลอดภัยคะ คนส่วนใหญ่วันเดือนปีเกิดแล้วก็ใช้แบบเดียวกันทั้งหมดเลย
เออ
เพราะบางคนอยากจะ
อยากจะ
กันลืม
รวม จำไม่ค่อยได้ ก็รวมเหมือนกันหมดเลย ปลอดภัยไหมคะแบบนี้
เอาเอาที่ผิดก่อน
อืม
ที่ผิดนี้อยากพูดที่จี้ใจดำเลยคือชื่อเล่นกับวันเดือนปีเกิดนี่ยอดฮิต
ค่ะ
ชื่อชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดยอดฮิตหรืออีกอันหนึ่งนะไทย พี บี เอส แชป สองพันยี่สิบสี่เนี่ยยอดฮิตครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องว่ามันต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กความยาวที่เหมาะสมแล้วเนี่ยมันต้องไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตเรา
อืม อืม อืม
นะครับอย่างเช่นเลขวันเดือนปีเกิดเลขท้ายเบอร์โทรอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยอดฮิตอีกอันหนึ่งคือรหัส พิน เอ ที เอ็ม คือวันเดือนปีเกิดเนี่ยอันนี้ก็ต้องหลีก
อืม
อืม
เลี่ยง
มันง่ายเกินไป
นะครับ มันง่ายเกินไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นเหตุให้ทำไมเอ๊ะได้บัตรประชาชนฉันไปทำไมเข้า เอ ที เอ็ม ฉันได้ก็เพราะคุณเลือกไว้ให้มันสืบสืบถึงกันเนี่ยแหละเพราะฉะนั้น
ค่ะ
password นี้ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าใจดีกว่านั้นเนี่ยทุกคนต้องใช้ multi factor authent นะครับความหมายคือพอจะ log on ปุ๊บบอก password ถูกแล้วยังไม่พอ
ค่ะ
มันต้องมีอะไรมาแจ้งมือถือเราให้เราป้อนต่อไปอีก
อ๋อ
อืม
ป้องกัน สองชั้น
นะครับสองชั้นเหมือนอย่างบางทีเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียหลายๆอันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับคือเวลาป้อนไปถึงถูกแล้วเนี่ยมันก็จะโผล่มาว่านี่ใช่คุณไหม
ค่ะ
อา
ค่ะ
นะฮะให้ยืนยันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันยังไม่ไม่มี multi factor authent เนี่ยบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวต่อไปถึงเปลี่ยนดีแค่ไหนเดี๋ยวเกิดคราวหน้ามันรั่วอีกมันก็เกิดปัญหา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรง
ค่ะ
ค่ะ
นี้เลยต้องต้องพยายามย้ำอีกทีหนึ่งว่าก่อนก่อนเกิดเนี่ยพยายามอย่าใช้ Software เถื่อน
ค่ะ
ใช้แล้วนะครับไม่ใช่แค่เลิกใช้ Software เถื่อนต้องไปตรวจว่าเครื่องเราโดนหรือยัง
อืม
นะครับหรือถ้าเกิดเครื่องเราเดินแล้วเนี่ยทำยังไงให้มันปลอดภัยในเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ต้องต้องตั้งสมมติฐานก่อนเลยว่าตัวเราเนี่ย password เนี้ยต้องเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่าเอาแค่เรื่องตัวเองนะครับถ้าเกิดเครื่องนี้คุณใช้ log on เข้าเครื่องที่ทำงานไปบอกที่ทำงานด้วย
อืม
อืม
ว่าเขาเราน่าจะมีปัญหาละ
อืม
ค่ะ
นะครับจะได้ช่วยกันระวังป้องกันให้ครบรอบด้านนะครับ
ค่ะท่านขาที่ผ่านมา
ค่ะ
เอาไม่ต้องบอกชื่อบริษัทไม่ต้องบอกชื่อหน่วยงานนะคะ
อืม
ตระหนักได้แต่ห้ามตระหนกมีไหมคะ
ครับต้น
รัฐเอกชน
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเป็นส่วนใหญ่ที่โดน ransomware นะครับ
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ที่
โดนแล้ว
โดนแล้ว
ransomware เนี่ย คือจะมีต้นเหตุจากเรื่อง username password รั่วเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งเราก็
มิจฉาชีพค่ะ มิจฉาชีพเรียกค่าไถ่เท่าไหร่คะท่าน
ครับมันก็จะมีตั้งแต่ห้าล้านสิบล้านยี่สิบ้ล้าน
โอ
โอ
ค่ะ
นะครับ
้
แต่ว่ายังไม่ไม่รู้เรียกว่าโชคดีไหมบริษัทไทยจะไม่ค่อยจ่าย
อืม
นะครับแต่มันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเขาขู่ว่าเขาได้ข้อมูลแล้วแล้วบริษัทไม่จ่ายคือแปลว่าเขาก็เลยเอาไปแจก
อ๋
อ๋อ ก็รั่วไหลไปเลย
กลายเป็นว่าคนคนรับภาระนี้คือพี่น้องประชาชนที่มีชื่ออยู่ในข้อมูลที่รั่ว
แสดงว่ามี
อืมมี
ครับ
ค่ะ
ก็ก็มีหลาย ๆ ครั้งนะครับที่เกิดจากเนี่ยครับใช้เขา
ค่ะ
username password แล้วพอมันรั่วไปโจรก็เข้าถึงระบบที่อาจจะไม่สำคัญ
อืม ค่ะ
อืม
สุดท้ายก็ไปถึง database สำคัญ
อืม
ได้ข้อมูลไปปุ๊บเขาก็ทิ้งโน้ตไว้
อืม ๆ
ค่ะ
นะถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวจะเข้ารหัสไฟล์คุณคุณเข้าไม่ได้นะ
อืม
แล้วถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวเราจะเผยแพร่ให้คุณเสียชื่อ
ค่ะ
อืม
นะครับ
สมมุติค่ะ สมมุติค่ะท่านอมรว่าหน่วยงานรัฐมีหลุดไปแล้ว สกมช.ช่วยเหลือทางด้านไหนบ้างคะ
ครับ คือพอหลุดไปแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าเรื่องหลักเลยคือเราต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำนะครับเราต้องรีบไปดูว่าช่องทางที่มันรั่วมันคืออะไรกันแน่แล้วจะหาทางแก้ไขยังไง
อืม
นะครับเพราะว่ามันเวลาที่มันรั่วไปแล้วเนี่ยแน่นอนไม่อยากให้มันเกิดครับแต่ที่ไม่อยากให้มันเกิดมากกว่าคือที่มันจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
ค่ะ
นะครับเราคงต้องรีบหาต้นเหตุสาเหตุให้ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มาคุยวันนี้ก็คือต้นเหตุสาเหตุมีหลายเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายและบ่อยคือการใช้แค่ username password อย่างเดียวกับอีกเรื่องหนึ่งคือหน่วยงานรัฐและเอกชนหลายที่เนี่ยระบบเนี่ยมันมาโดยที่ค่อยๆเกิดความหมายคือวันนี้ได้ระบบนี้
อืม
ค่ะ
วันนี้ระบบหนึ่งสุดท้ายแล้วไม่เข้าใจภาพรวมของตัวเองว่าตกลงแล้วมีระบบอะไรที่ต้องดูแลบ้าง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็เลยทำให้รูปแบบในการบริหารจัดการการ backup ก็อาจจะไม่ค่อยดี
อืม
การเข้าถึงก็อาจจะไม่ปลอดภัย
อืม
นะครับฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือทุกคนต้องทำเข้าใจกับระบบตัวเองด้วยเพราะในตอนที่เมื่อกี้ถามว่าตอนเราเข้าไปช่วยทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่เราต้องทำก่อนเลยก็คือเรียกเขามาคุยว่าทุกวันนี้คุณรู้อย่างคุณมีอะไรบ้าง
อา
อืม ๆ
เป็นคำถามที่หนึ่งเพราะหลายคนเนี่ยไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนเนี่ยนะครับเพราะบางครั้งนี่ก็จะเป็นว่าวันนี้ฉันได้ซื้อระบบ
ค่ะ
A ปีหน้าซื้อระบบ B นะแล้วตอนหลังพอเกิดเหตุขึ้นมาปุ๊บไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไง
อืม ๆ
ไม่รู้มันต่อยังไง
ค่ะ
ไม่รู้ว่าการ log on เป็นยังไงหรือไม่รู้ว่าทุกวันนี้ใครดูแลเรื่องการ backup
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นงาน Job A ของเราเวลาไปคุยกับใครก็คือว่าทำความเข้าใจกับตัวเขาเองก่อนว่าทุกวันนี้เขามีระบบอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับควบคุมการเข้าถึงอย่างไร backup อย่างไรนะครับ
ค่ะ ท่านขาแต่ว่าถ้าหากแบบนี้พอฟังหลาย ๆ หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเอกชนภาครัฐ หรือแม้แต่ตัวบุคคลเอง อยากจะป้องกันตัวเอง อยากจะมีความรู้ด้านนี้ สามารถขอให้สกมช.เป็นพี่เลี้ยง หรือว่าเข้ามาดูแลยังไงได้บ้างคะ
ครับยินดีเลยครับวิธีการติดต่อเราง่ายสุดนะครับก็ไปที่ Facebook Fanpage NCSA Thailand
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุยเข้ามาใน Inbox ของเราได้เลยนะครับ
ค่ะ
นั่นจะเป็นช่องทางที่ติดต่อเราได้ง่ายที่สุดครับนะฮะและน้องๆทีมงานเราพร้อมประสานไปเเราช่วยได้ทั้งในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของการสร้าง
ค่ะ
awareness หรือให้คำแนะนำว่าตอนนี้ระบบที่ท่านมีตอนนี้มันมันปลอดภัยไหมหรือต้องเพิ่มเติมยังไงให้เกิดความปลอดภัย นะครับกลไกที่มีอยู่เพียงพอหรือเปล่านะครับไปจนกระทั่งถึงเรื่องว่าเกิดเหตุแล้วอยากให้คำแนะนำนะครับเราก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ก็ต้องต่อเนื่องจาก session เมื่อสักครู่คือเวลาที่เขาให้เลขบัญชีอะไรมาแล้วท่านอยากโอนเนี่ยนะถามเราก่อนสักนิดนึง
ค่ะ อืม
อา
อื ม
นะชวนลงทุนก็ถามเราก่อนว่ามีคนชวนลงทุนลักษณะนี้เดี๋ยวมาถาม
ค่ะ
inbox เราก่อนว่าแบบนี้คือจะใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเห็นคุยกันในไลน์แล้วเดี๋ยวเขาให้ คิว อาร์ code บอกสแกนแล้วได้ได้เงินเข้าบัญชีตัวเองเนี่ยถามเราก่อนก็ได้ว่าอันนี้มันจะใช่ไหมนะครับเราให้คำแนะนำทั้งสามเรื่องครับคือทำยังไงไม่ให้ถูกหลอกทำยังไงไม่ให้ถูกแฮ็กและทำยังไงไม่ให้ข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลทำให้คุณเข้าใจผิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อา
เพจเดียวเลย NCSA Thailand เพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะคะ
Thailand ครับ
ไม่มีเพจอื่น มิจฉาชีพนะคะ ทิ้งท้ายสั้นๆค่ะท่านอมร
ครับ
ในอนาคตมองว่าปัญหา Username Password ที่มันรั่วมันหลุดไป มันจะรุนแรงขึ้นไหมคะ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนมาใช้รูปแบบการ log on ที่เป็น multi factor authent เนี่ยนะครับปัญหานี้จะยังค้างอยู่ครับ
อืม
นะครับเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของที่เราห่วงใยในแง่ของ Software เถื่อนอย่างเดียวนะครับแต่มันอาจจะมีโอกาสว่าเราไปใช้บริการเว็บบางอย่างแล้วเขาไปปล่อย username password เรารั่วบวกกับการที่ว่าเรามี password ประจำใจของชีวิตนี้มีหนึ่งเดียวพอที่หนึ่งปล่อยรั่วเขาเข้าเราได้หมดเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ยังพึ่งพาแค่
ค่ะ
password ตอนนี้ต้องถือว่าไม่พอ
ค่ะ
อืม
นะครับเราต้องเป็น multi factor นะครับหรือถ้าเกิดเป็นคนของหน่วยงานรัฐหรือว่าอะไรก็ตามเราก็อยากให้ใช้ log on ด้วย ThaiD
อืม
อืม
นะครับเพราะ ThaiD เนี่ยนะง่ายมากเลยนะครับโผล่มาเป็น คิว อาร์ code แล้วเอา ThaiD สองเรา log on ได้เลยไม่ต้องจำ password
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
Hack ยาก เข้าถึงข้อมูลยาก
นะฮะ นะครับ
สั้น ๆ ท่านขา ควรจะเปลี่ยน password ความถี่กี่เดือนคะ?
ครับตรงนี้ถามมาดีมากเลยแล้วเป็นเรื่องที่เราทะเลาะกันตลอดเพราะฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่ามีเหตุแล้วค่อยเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับฝ่ายหนึ่งก็บอกตำราเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อืม
เออ ๆ
นะครับใจเรายังอยากจะเป็นว่าทุกหนึ่งร้อยแปดสิบวันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีเพราะเหตุผลคืออย่างนี้บางทีเวลามันรั่วแล้วแล้วคุณไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบวันเราเปลี่ยนทีได้แต่ขอให้เปลี่ยนแล้วจดจำให้ได้
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยต้องมี
อืม
สามสี่ account
เออ
นะครับ account หนึ่งที่ใช้ในแบบที่สำคัญน้อย
ค่ะ
นะครับใช้เพื่อความบันเทิงแล้ว account สำคัญที่ใช้เรื่องงาน
อืม อืม
ค่ะ
นะครับต้องแยกกัน
อา
ค่ะ
นะครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวรีบกลับไปเปลี่ยน password เดี๋ยวนี้เลย
ใช่เปลี่ยน password เปลี่ยนนิสัยลดความเสี่ยงด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านอมรัค่
คร บขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่
ะ
มากค
ะ
วันนี้หมดเวลารายการสถานีประชาชนแล้วค่ะ
รับขอบคุณมากครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ